เขาเจอพ่อเขาตอนเช้า เขาไม่ได้อ้อน FC อย่างเดียวนะ เขาอ้อนพ่อเขาด้วย <laughs> ดูอ้อนพ่อ อู้ ดูเสียงน่ะ เออ ดูเขาอ้อนพ่อเขา เห็นไหม นี่ อาการอ้อนพ่อ อยากกินอะไรล่ะอ้วน เออ อ้อนพ่อตัวเอง อยากกินอะไร เนี่ย ดูดิ จับหาง หวงหางไหม หวงหางไหม <laughs> กับพ่อตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ กับคนอื่นเวลาไปแห่งานนี้ต้องคอยระวังดีๆ ดู ไอ้ความที่เขาอ้อนพ่อเขา ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เขาไม่ได้อ้อนแม่แม่ FC อย่างเดียวนะ ดูดิ อะไรข้างล่างโผล่มาพ่อดูดิ เอาจับดูดิ อะไรน่ะ <laughs> หำ พ่อบอกหำ เขาจะอ้อนพ่อเขานะคะ อ่ะ หันมาเร็ว นี่พ่อให้อะไรแล้ว เดี๋ยวพ่อให้รางวัลแล้วเนี่ย อ้วน เดี๋ยว นี่ อะไรลูก เดี๋ยว อะไร อะไรเนี่ย อะไร กินป่ะ กินไหม เนี่ย พ่อบอก เอาปะ อือหือ ยังไว <laughs> เช้ามาเขาจะอ้อนพ่อเขาแบบนี้ทุกวันนะ โอ้ ดูพ่อ ดูโชว์ โชว์ โชว์ พ่อ พ่อสู้ผมได้ไหม ดูดิ พี่เขียด พ่อสู้ผมได้ไหม <laughs> ดูทำตา นั่น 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 ดูอ้อน <laughs> ดูพ่อจับตูดผมหน่อย เขาไม่ได้อ้อน FC อย่างเดียวนะ อ้อนพ่อเขาทุกวันตอนเช้า เห็นไหม อ้อนพ่อเขาทุกวัน เขาเป็นช้างที่ขี้อ้อนนะ ขี้อ้อนใจดี ทำเหมือนเด็ก 3 ขวบเลยนะอาแดนนะ ฮะ อ่ะ 3 ขวบเลย อ่ะ นนนนนน ดูสิ ดูดิ อะไรตีท้องน่ะ ฮะ อะไรวะ นั่น อ้อนแม่ควาญ นั่น อ้อนพ่อไม่พอ <laughs> อ้วน อ้อนแม่อีก ฮะ อ้อนแม่ เหรอครับ พาพี่แดนมาทักทายยามเช้านะคะ มาดูเด็ก 3 ขวบนะคะ อ้อนพ่อเขา นี่แล้วมาโชว์ความเป็นชาย ดูหันตูดให้ <laughs> โชว์ความเป็นชาย โชว์ความเป็นชาย ดูสิ ดูสิ ดูเขาอ้อน ดูหน้าตาเขาอ้อนนะ อะไรออกมาเนี่ย อาแดน อะไรออกมา ดูทำท่ากุมตูด อ้วนเอ้ย เป็นตาฮักแท้ โตแล้วนะลูก คิดว่าตัวเอง 3 ขวบเหรอครับ